บางคนเหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ ผมร่วงเรื้อรัง แต่นึกไม่ถึงว่าจริงๆ อาจเป็น SLE มา วิมมีอะไรจะเล่า ก็คือวิมอะไม่ได้เป็น SLE เองนะคะ แต่ว่ามีคนรอบตัวที่เป็น แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าบางคนใช้เวลาหลายปีก็เพิ่งจะรู้ตัว เพราะคิดว่ามันก็แค่อ่อนเพลียหรือพักผ่อนไม่พอ ทั้งที่จริงๆ ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณแล้ว เหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ ผิวซีด ผมร่วง ปวดตามข้อ สิ่งหนึ่งที่เขาบอกวิมก็คือ ดูแลแค่ยาหมออาจจะไม่พอ ต้องเสริมร่างกายด้วยวิตามินที่ร่างกายขาดบ่อยอย่างวิตามิน B3 วิตามิน B12 ธาตุเหล็ก โอเมก้า 3 พอเขาเริ่มดูแลครบ สุขภาพก็ฟื้นขึ้นเร็วมาก วิมก็เลยอยากจะแชร์สิ่งนี้ เพราะมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ โดยเฉพาะสูตรที่เพื่อนใช้คือ Purple Cap อ่อนโยนกับคนเป็น SLE และไม่กระตุ้นภูมิ อย่ารอให้ร่างกายพังถึงค่อยมาดูแลนะคะ อยากให้ลองเช็คตัวเอง หรือจะทักมาหาวิม เดี๋ยววิมช่วยแนะนำให้ค่ะ